นี่ก็มาล้างรถเนาะ อยู่ตาดไข่นก เฮ้ยใช้กูคนรอเลยติ เบื้องลมมันจะเป็นตาดเนาะเบื้องลม นี่เป็นแก้งขึ้นมา หาป่าหลายๆเลยป่าป่าก็หลายอยู่นี่ มาล้างรถเนาะ หลังจากขับมื้อนั้นเปื้อนโคตรเปื้อนเลย โอ้
เฮ็ดหน้าที่รู้จักขี่ก็ต้องรู้จักล้าง
มีแต่ขี่บ่มีล้างบ่
เออ
บ่ยากนะรถเฮาเอง
อะไรแล้วนะ
อ่าตั้งใจตั้งใจตั้งใจครับแล้วก็ต้องล้างเด้อ อ่าอ่า เออท่านน่ะใส่หมวกลายนะ อ่า นี่ก็คือวิธีการขัดรถเพิ่นว่า โอ้เหี้ย